สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวของที่เราได้มากันในวันนี้สิ่งแรกก็จะเป็น กล่องลีลักคุมะนะคะ กล่องลีลักคุมะมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ไปดู ของต่อมากันก็จะเป็น มีสกุชชี่นะคะ อันนี้อันใหม่นะแต่อันที่เราเคยรีวิวไป คืออันนั้นมันก็อันใหม่แหละที่มันคล้ายๆกับอันนี้แต่ว่าเราซื้อแบบเดียวกันมาเพิ่ม เนี่ย อันเนี้ยมันจะนิ่มมากอ่ะมันจะขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วมากเลยนะแบบ คือลงปุ๊บแล้วขึ้นปั๊บอ่ะ ดูอย่างต่อมากัน อันต่อมาจะเป็น อะไรอ่ะไม่รู้ว่ามันหมดแล้วอ่ะ ก็คือมันน้อยนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว Monster High ที่เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดกัน มันจะเป็นเด็กคิวโรล่า นี่ ตั้งกล้องดู ให้ดู เนี่ยเป็นเด็กคิวโรล่า เนี่ยเด็กคิวโรล่านะเป็นเด็กคิวโรล่า ดูตัวต่อมากัน อุ้ย มันจะเป็นแอบบี้ แอบบี้มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้มันน่ารักมากเลยมันไม่ใช่ของแท้นะคะเราเพิ่งรู้ว่ามันไม่ใช่ของแท้เพราะว่าเป็นของประเทศจีน แต่ว่ามันก็ราคาโอเคมากเลยราคาอย่างโอเค โอเคแล้วก็แบบมันสวยกว่าของแท้ตั้งเยอะเราชอบมันมากกว่าของแท้อีก เป็นกุเลีย ไม่ใส่แว่นนะคือเราถอดแว่นให้มัน มันไม่มีแว่นมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละแฮ่ๆก็เราจินตนาการว่ามันใส่คอนแทคเลนส์ละกันนะ จะเห็นนะว่าขนตามันไอเนี่ย คือ ตัว เนี้ยขนตามันมีจริงๆนะคะ แต่ว่ามันสามารถถอดได้เขาเอามาให้ในกล่องอยู่แล้ว คือแบบเขาใส่มาให้ในกล่องเล็กๆที่ถุงเราไม่ได้รีวิวให้ดูนะ เป็นของทุกตัวเลยแต่ว่าเราไม่ขี้เกียจใส่ให้มันใส่ยากต้องมีกาวนะคะ ตาแบบมีขอบตาปลอมเหมือนคนจริงๆอะ ตัวไม่มีโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย